สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูดาเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม อินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ในคลิปนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของขั้นตอนในการสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ นักเรียนยังจำได้อยู่หรือไม่คะ ว่าการสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมีกี่รูปแบบ เรามาทบทวนพร้อมๆกันค่ะ การสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตนั้น จะแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบนั่นเองค่ะ โดยแบบที่หนึ่ง คือการสืบค้นแบบ Index Directory นะคะ และแบบที่สอง คือการสืบค้นแบบ Search Engine ค่ะ ซึ่งขั้นตอนในการสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม จะเรียนวิธีการสืบค้นข้อมูลโดยใช้รูปแบบของ Search Engine นะคะ เราไปดูขั้นตอนการสืบค้นข้อมูลแบบ Search Engine กันค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เปิดเว็บเบราว์เซอร์ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับเข้าถึงเว็บไซต์นะคะ ในปัจจุบันจะมีหลายโปรแกรมค่ะ เช่น Mozilla Firefox Google Chrome Microsoft Edge หรือว่า Safari นะคะ หลังจากที่เลือกเว็บไซต์แล้ว ขั้นตอนที่สอง เข้าใช้งานเว็บไซต์ที่ให้บริการสืบค้นข้อมูลค่ะ เช่น ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท บิง ดอท คอม หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ค ดอท คอม เป็นต้นนะคะ โดยให้พิมพ์ที่อยู่ของเว็บไซต์ในช่องที่อยู่ของเว็บเบราว์เซอร์ค่ะ ในที่นี้คุณครูจะใช้เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม นะคะ เมื่อเราเข้าสู่เว็บไซต์แล้ว ขั้นตอนที่สาม จะต้องระบุคำค้นในช่องค้นหา เพื่อค้นหาข้อมูลที่ต้องการ เช่น ทุเรียนนะคะ แล้วคลิกที่ค้นหาค่ะ หรือจะกดปุ่ม Enter ที่แป้นพิมพ์ก็ได้นะคะ ขั้นตอนที่สี่ จะแสดงรายละเอียดของเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับทุเรียนขึ้นมานะคะ โดยสามารถคลิกเลือกข้อมูลที่ต้องการได้เลยค่ะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ข้อมูลที่ได้มาจะมีอยู่หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นข้อความ วิดีโอต่างๆ ทำให้ยากต่อการค้นหาใช่ไหมคะ ซึ่งการสืบค้นข้อมูลนี้สามารถกำหนดประเภทของข้อมูลต่างๆได้ เช่น ข้อความ รูปภาพ วิดีโอ โดยเลือกประเภทของข้อมูลที่ต้องการสืบค้นที่แถบเครื่องมือในเว็บไซต์ที่ให้บริการสืบค้นข้อมูล ดังภาพนี้จะเลือกประเภทของรูปภาพนะคะ ซึ่งผลลัพธ์จากการสืบค้นข้อมูล ก็จะเป็นรูปภาพที่เกี่ยวข้องกับคำว่าทุเรียน ภาพต่อไปจะเป็นการเลือกประเภทของวิดีโอ ซึ่งผลลัพธ์จากการสืบค้นข้อมูล ก็จะเป็นวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับคำว่าทุเรียนนั่นเองค่ะ การบ้านนะคะ ให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code เพื่อทำแบบฝึกหัดออนไลน์ หรือคลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอ YouTube ก็ได้นะคะ โดยแบบฝึกหัดของคุณครูให้นักเรียนกรอกชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดค่ะ เมื่อทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว อย่าลืมกดปุ่ม Finish นะคะ แล้วก็กรอกชื่อนามสกุลชั้นเลขที่อีกครั้งค่ะ จากนั้นกดที่ Send นะคะ หลังจากนั้นนะคะ สามารถเลื่อนไปดูคะแนนด้านบนสุดของใบงานได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ